จะลองเปรียบเทียบนะครับระหว่างแอปนะครับ อันนี้เป็นแอปที่ผมไว้วัดกับจักรยานไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นไมล์รถยนต์ดูนะครับว่าจะใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ที่รถยนต์อยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ ที่แอป ห้าสิบแปด ก็ต่างกัน สาม นะครับ ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แอป หกสิบ ไมล์รถ หกสิบสาม นะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ที่แอป gps ดูเหมือนจะแข็งกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับ นี่นะครับ แสดงว่าเวลาเราขี่จักรยานไฟฟ้าเนี่ย สมมุติว่า ห้าสิบ ความเร็วของรถยนต์นะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะประมาณ ห้าสิบ กว่าเลยนะครับ นี่นะครับ หกสิบเอ็ด กับ หกสิบห้า นะครับ หกสิบสอง กับ หกสิบห้า ต่างกันประมาณ สาม นะครับ เบรกแล้วก็ถ้าเร่งขึ้นไปเร็วๆนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ เห็นไหมครับ เกิน เจ็ดสิบ เตือนนะครับ ตอนนี้ แปดสิบห้า ไมล์รถยนต์ เก้าสิบสอง ในแอป แปดสิบแปด นะครับต้องรอจนกว่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะครับ ถึงจะเงียบ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ที่แอปก็มีอาการแหลก แหลกกว่าแน่นอนครับ ที่ไมล์รถยนต์ขึ้นลงทันทีเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขับรถต่อครับ เดี๋ยวจะอันตรายนะครับ